สวัสดีครับกับช่อง YouTube นะครับ สุพจน์ เกษตรทรัพย์สินนะครับ กับอู่ทำสีตีอินเตอร์นะครับ วันนี้เอาเทคนิคสั้นๆนะครับมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครๆเคยทำกันชนนะครับ ไม่ว่ากันชนหน้ากันชนหลังก็แล้วแต่นะครับ ที่มันจะเป็นมีลักษณะของรอยร้าวของสีโป๊หรือรอยร้าวของผิวแลกเกอร์ที่หน้าแลกเกอร์นะครับ แล้วก็ กรณีแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดปากแผลไม่ถึง นะครับ ผมใช้คำว่าเปิดปากแผลไม่ถึงนะครับ ถ้าเราเปิดปากแผลไม่ถึงนะครับ สิ่งที่ตามมาคือนะครับ รอยร้าว ไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยมันจะเห็นชัดมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราเปิดปากแผลไม่ถึงนะครับ รอยร้าวจะไม่ถูกกำจัด นั่นหมายความว่าพอเวลาเราพ่นสีไปอะไรไปปุ๊บกลับกลายเป็นว่ารอยร้าวยังเห็นอยู่ นะครับเนี่ยเวลาผมเปิดปากแผลผมเปิดประมาณนี้ แล้วทีนี้เวลาวิธีเช็คครับ เพราะว่าบางทีมันมีหลายจุดใช่ไหมบางทีวิธีเช็คแล้วเอ๊ะรอยร้าวมันหมดหรือยัง อย่างบางทีถ้าเราขัดเป็นแบบนี้แล้วมันจะมองค่อนข้างยาก ต้องบอกเลยว่ามันมองค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นก็จะมีวิธีเช็คนะครับ จะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น อะไรอะน้ำยาเช็ดคราบก็ได้นะครับ ถ้าใครกลัวเปลืองก็เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับ กรณีถ้าเกิดเรากลัวว่าเรา ขัดรอยแตกไม่หมด แล้วมันจะส่งผลให้กับตอนที่เราพ่นสีจริงเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำกระบวนการนี้นะครับ ผมเอาน้ำยาเช็ดคราบมาเช็ดนะครับ พอน้ำยาเช็ดคราบมันโดนไปตรงไหนปุ๊บตรงตำแหน่งไหนที่มันเป็นรอยร้าวอยู่นะครับ หรือน้ำก็ได้นะครับ น้ำหรือน้ำยาเช็ดคราบที่มันโดนไปตำแหน่งที่มันยังเป็นรอยร้าวอยู่นะครับ น้ำยาเช็ดคราบมันจะซึมไปนะครับ มันจะเห็น เส้นที่เป็นรอยร้าวขึ้นมา มันจะซึมเข้าไปใส่ตรงรอยแตกร้าวนะครับทำให้เราเห็นนะครับพอเราเห็นแล้วปุ๊บเนี่ยเรา mark ใหม่เลยนะครับ ป้องกันการลืมนะครับ เรา mark ใหม่เลย แล้วก็ขัดเปิดให้ถึงเนื้อพลาสติกเลย นะครับ ถ้าเราทำกระบวนการนี้ได้นะครับ ก่อนที่เราจะโป๊นะครับ เราจะมั่นใจได้เลยนะครับว่าเราเก็บกระบวนการแผลที่ร้าวหมดแล้วนะครับ แล้วมันจะไม่ส่งผลตอนพ่นสีจริงเสร็จ นะครับคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ ไม่ถึง3นาทีนะครับคลิปผมนะครับ เน้นอยากจะทำก็ทำนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากทำผมก็ทำนะครับ ก็คลิปผมก็บางคลิปก็จะประมาณนี้นะครับ สั้นๆเลยเอามาบอกนะครับกำลังทำงานจริงอยู่ เอามาบอกเพื่อนๆละกันนะครับ ว่ามันมีเทคนิคของมันอยู่นะครับ วิธีเช็ค นะครับ โอเคนะครับ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ